ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุราว 13 ล้านคน หรือร้อยละ 19.77 ของจำนวนประชากรทั้งหมด และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในอนาคต โดยคาดการณ์ว่าในปี 2569 จะมีผู้สูงอายุถึง 15 ล้านคน หรือร้อยละ 22.4 และในปี 2581 จะถึง 20 ล้านคน หรือร้อยละ 30.4 เรียกได้ว่าประชากรไทย 5 คนจะมีผู้สูงอายุ 1 คน กรมการจัดหางานมีภารกิจในการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัยได้มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และได้รับสวัสดิการของรัฐตามสิทธิขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มแรงงานในอนาคต จึงได้กำหนดนโยบายการจัดหาตำแหน่งงานผู้สูงอายุไว้จำนวน 10,000 อัตรา ทางกรมการจัดหางานจึงทำ MOU กับบรรดานายจ้างและสถานประกอบการภาคเอกชนจำนวน 17 แห่ง ให้สนับสนุนตำแหน่งงานแก่ผู้สูงอายุ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปพร้อมๆกัน พร้อมกันนี้ยังเพิ่มช่องทางการเข้าถึงงานที่หลากหลาย อาทิ การจัดตลาดนัดแรงงาน การส่งเสริมให้ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ และการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ พร้อมทั้งร่วมมือกับภาคเอกชนในการจัดหาตลาด และขยายช่องทางการจำหน่าย รองรับสินค้าหรือบริการจากแรงงานอิสระ และกลุ่มผู้สูงอายุด้วย สำหรับสิทธิประโยชน์ในการจ้างงานผู้สูงอายุ โดยสถานประกอบการจะรับลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล จากค่าจ้างผู้สูงอายุเป็นจำนวน 2 เท่า ถ้าเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 100% ของเงินที่จ่ายให้แก่ลูกจ้างสูงอายุ เฉพาะรายจ่ายที่ใช้ในการจ้างผู้สูงอายุในส่วนที่ไม่เกิน 10% ของจำนวนลูกจ้างในบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้น และการยกเว้นภาษีเงินได้เท่าที่จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการจ้างผู้สูงอายุ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694